อ่ะโอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะผมไม่รู้นะท่านผู้ชมว่ารู้กันหรือยังนะครับว่าอัปเดตครั้งหน้าเนี่ยยิ่งใหญ่มากเจ้า PVP Mode นั่นเอง <laughs> เรียกได้ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะสามารถมา ต่อสู้กับผมได้แล้ว โอ้ my god <laughs> ซึ่งน่าสนใจมากๆมีทั้งระบบ rank และก็ระบบของ PVP Mode แล้วก็อื่นๆอีกมากมายซึ่งวันนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังกันนะฮะว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างวิธีการทำงานเป็นยังไงแล้วก็มีระบบอะไรเข้ามาใหม่บ้างบอกเลยว่ามี ultimate ตัวใหม่เข้ามาด้วย <laughs> เรียกได้ว่าเวอร์วังมากแต่ว่าเจ้าตัว spider ลาวาแล้วนี่ <laughs> เป็น spider ฮาโลวีนทำไมพี่กระโดดสูงจังเลยแล้วก็เจ้าตัวสัตว์ขี่เนี่ยเจ้าอันนี้ on the endless leaderboard ท่านผู้ชมคือติดบอร์ดเจ้า endless นะซึ่งผมติดบอร์ดไปแล้วเนี่ย ultimate ผมก็ยังมีอยู่ทำไมผมไม่ได้ <laughs> คือต้องให้ติดใหม่อีกรอบใช่ไหมโอ้ รู้ไหมว่ามันติดยากแค่ไหนเนี่ยให้ตายเถอะอ่ะไม่เป็นไรช่างมัน <laughs> เดี๋ยวค่อยติดแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราเข้าเรื่องเลยดีกว่านะฮะเจ้าPVP Mode อย่างแรกนะฮะเจ้า PVP Mode จะมาอยู่ตรงนี้ฮะจะอยู่ตรงข้ามกับเจ้าโอไฮโอเตอร์กี้นะฮะซึ่งผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะจะวางยังไงแต่ว่าจะวางประมาณนี้นะ1 vs 1 คน2 vs 2 คน3 vs 3 คน4 vs 4 คน5 vs 5 คนประมาณนี้เนาะซึ่งแน่นอนครับแม้ว่าเราจะเป็นตี้หรือว่าจะกดเดี่ยวเนี่ย rank เราจะเพิ่มเท่าเดิมนะฮะซึ่ง rank เราเนี่ยจะมี rank ให้ด้วยนะ <laughs> โมจะเป็น silver gold platinum แล้วก็ diamond อะไรเงี้ยน่าจะมีแบบนี้เลยท่านผู้ชมน่าสนใจมากๆนะแล้วก็ถ้าใครติดบอร์ดหรือว่าใครติดบอร์ดในแบบในการต่อสู้ PVP เนี่ยก็จะสามารถได้รับเจ้า Ultimate ตัวใหม่ล่าสุดเมื่อ PVP Reset นะซึ่งระยะเวลาในการ Reset PVP เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ1เดือนท่านผู้ชมถ้าสมมติอ่ะเขาน่าจะมาอีกประมาณ 2-3 สัปดาห์เนาะก็คือต้นเดือนของเดือนหน้าเลยนะฮะก็คือพฤศจิกายนใช่ไหมเราจะได้เจ้า Ultimate ตัวนี้อีกทีเนี่ยธันวาคม <laughs> ซึ่งนานมากๆท่านผู้ชมเป็นการเก็บแต้มไปเรื่อยๆนะซึ่งเจ้าเอเลดเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะอันดับเขาจะขนาดไหนนะมี100คนเหมือนเอเลดหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่สิ PVP เนาะเจ้า PVP จะมีระดับเหมือนเอเลดหรือเปล่าเนี่ยได้แค่100คนหรือไม่ก็ไปถึง500คนเลยก็ได้นะซึ่งนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะได้กี่คนใน เจ้า Ultimate นะฮะต้องดูกันนะฮะว่าคุณอีวานเนี่ยเขาจะวางระบบหรือว่าวางแผนการในการ จัดอันดับ Ultimate ตัวใหม่ล่าสุดที่ต้องชนะ PVP เนี่ยได้กี่คนได้500คนหรือว่าได้แค่100คนอันนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงนะฮะซึ่งเขาไม่ได้บอกไว้ซึ่งเจ้า PVP Mode เนี่ยก็จะทำงานประมาณนี้เนาะแต่ว่าคุณอีวานก็บอกมาแล้วนะฮะว่าถ้าสมมุติเจ้า PVP แบบ rank นะฮะมันช้าเกินไปหรือว่าทำนานทำแบบว่าใช้เวลานานเกินไปในการสร้างเนี่ยเดี๋ยวเขาจะปล่อยแบบธรรมดาฮะมาให้พวกเราเล่นก่อนนะท่านผู้ชมซึ่งเจ้าธรรมดาเนี่ยจะไม่นับรวมกับ rank เนาะซึ่งเราก็จะสามารถเล่นกันสนุกสนุกได้นะและบอกไว้เลยว่า <laughs> คุณเจอผมแน่ <laughs> โอ้พูดซะโอ้โหเปิดศึกเลยหรือเปล่าบอกเลยว่าผมน่าจะเล่น PVP อย่างดุเดือดอาจจะเจอผมใน PVP ก็ได้ผมคิดว่านะเกม Toilet Tower Defense อาจจะกลับมาคึกคักก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะซึ่งระบบน่าสนใจมาก ประมาณนี้นะฮะมีอะไรที่ผมยังไม่ได้พูดถึงบ้างอีกเรื่องหนึ่งผมคิดออกแล้วก็คือเจ้า wave ที่เราต้องต่อสู้ใช่ไหมเมื่อเราไปเนี่ยเขาจะจัดให้เราอยู่คนละฝั่งกันนะซึ่งเราก็จะวางเจ้าตัวละครของเราเนี่ยอะไรนี่ <laughs> ได้โกเคียดขอบคุณมากแล้วกันคือเราจะวางฝั่งเราเนี่ยจะอยู่ด้านซ้าย อีกคนนึงจะอยู่ด้านขวาท่านผู้ชมแล้วก็จะมี toilet เนี่ยออกมาเหมือนกันเลยนะฝั่งเรากับฝั่งอีกคนนึงนะฮะซึ่งเจ้า toilet ก็จะยากขึ้นเรื่อยๆนะซึ่ง wave หนึ่งเนี่ยจะยากขึ้นถ้า endless เนี่ยจะยากขึ้น 2% เนาะแต่ว่าเจ้าตัว rank PVP เนี่ยยากขึ้น 15% ครับ <laughs> เรียกได้ว่าเล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวจบแน่นอนนะฮะเพราะว่าเร็วมากๆแข็งแกร่งขึ้นเร็วมากๆเจ้า toilet เนี่ย wave ที่10อาจจะออกมาประมาณ13ล้านก็ได้ใครจะไปรู้ <laughs> เพราะฉะนั้นดูเดือดแน่นอนนะใน PVP เขาจะไม่มีความเร็วคูณ2ไปนะเพราะว่ามันวุ่นวายแล้วก็มันสับสนเกินไปเขาเลยเอาเพิ่มความยากขึ้นดีกว่าแบบ10 wave เพิ่มความยากเป็น100 ล้านเลยอะไรเงี้ยเขาจะเป็นประมาณนั้น <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวน่าสนใจมากเนาะว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ผมไม่รู้ด้วยนะว่าเงินเนี่ยเขาจะให้ฟาร์มเองใน PVP ไหมเดี๋ยวเราค่อยดูกันเนาะหรือว่าเขาจะให้เงินมาให้วางตัวละครเลยเดี๋ยวค่อยดูกันนะฮะประมาณนี้ซึ่งเจ้า Ultimate ตัวใหม่นี่ยังไม่รู้รายละเอียดท่านผู้ชมแต่ว่าจะมาหลังจากที่ PVP จบเนาะใช้เวลา1เดือนอย่างที่บอกอันนี้บอกไปแล้วเนาะแต่ว่าวันคริสต์มาสนะท่านผู้ชมก็คือจะจบวันคริสต์มาสเลยใช่ไหมธันวาคมก็คือคริสต์มาสแล้วเรียบร้อย Ultimate ตัวใหม่ก็จะเข้ามาอีกเนาะตอนนี้ทั้งหมดในเกมมีแค่4ตัวใช่ไหม PVP กับคริสต์มาสใหม่2ตัวฮะท่านผู้ชมก็กลายเป็น6ตัวเนาะเพราะฉะนั้นดูเดือดแน่นอน <laughs> อีเวนต์เนี่ยคือเพียบแน่นอนนะ Ultimate อีก2ตัวไม่รู้ว่าคือตัวอะไรนะแต่จะเก่งกว่าเจ้าตัวล่าสุดที่มาแน่นอนเจ้าอะไรนะควอนตัมซึ่งควอนตัมก็โหดกว่า Dragon นะ Ultimate ตัวใหม่ที่มาเรื่อยๆเนี่ยก็จะโหดกว่า Ultimate ตัวก่อนมานิดนึงนะโหดขึ้นเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนี่คือคุณอีวานจัดแผนไว้เป็นประมาณนั้นนะก็จะสามารถสู้ใน PVP ได้เก่งขึ้นถ้าใครได้ Ultimate เรียกได้ว่าโชคดีนั่นเอง <laughs> หวังว่าผมจะได้ Ultimate แบบกับเขาแบบตั้งแต่ต้นเกมนะอ๋อแล้วก็ยังอยู่ในระบบของ rank ใช่ไหมท่านผู้ชมเมื่อคนไหนที่แบบ อยู่ rank สูงๆอย่างเช่น rank สูงสุดก็คือ Diamond ใช่ไหมก็จะเวลาแพ้นะฮะจะเสียแต้มเยอะมากๆท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าใครแบบว่าอยู่ rank แบบ rank ต่ำอย่างเช่น rank bronze อะไรเงี้ยจะสามารถเก็บแต้มช่วงแรกเนี่ยได้ดีนะแบบว่าเก็บแต้มง่ายคนที่ rank สูงถ้าแพ้ก็เสียแต้มเยอะ <laughs> เป็นระบบที่ดีนะถือว่าเป็นสมดุลเกมเนาะไม่งั้น แต้มคนที่แบบ rank สูงสุดเนี่ยอาจจะพุ่งเป็น38ล้านอะไรเงี้ยมันก็โอ้โหเวอร์ไปใครจะตามทัน <laughs> เพราะฉะนั้นระบบนี้ดีมาก แล้วก็น่าจะมีคนถามนะ ว่าถ้าสมมติผมเล่นเล่นอยู่เนี่ย แล้วถ้าผมหลุดเกมแล้วพี่จะทำไงครับ คุณอีวานหรือคุณธนติงเนี่ยได้คิดไว้แล้วนะ ก็คือสามารถกลับเข้ามาในเกมแล้วก็เล่นได้แบบปกตินะฮะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยเนาะ ซึ่งแบบนี้ดีมากนะผู้ชม ถือว่าสำหรับคนที่แบบเหมือนผมเนี่ยเล่นเล่นอยู่เน็ตชอบหลุดอะไรเงี้ย <laughs> สามารถแบบกลับไปเล่นได้นะผู้ชมไม่ได้เสียแรงนะฮะ แต่ว่าถ้ากลับไปช้าไปก็น่าเสียแรงเหมือนเดิม <laughs> เพราะฉะนั้นก็รีบเข้าเกมแล้วกัน ถ้าคอมดับอะไรอย่างนี้เนาะ ถือว่าเป็นระบบที่ดีสมดุลมากท่านผู้ชม จากการฟังครั้งนี้ผมให้แบบไม่ได้เข้าข้างใครนะ สมดุลครับ สมดุลสุดๆนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ใครเก่งก็ถือว่าอยู่อันดับสูงสุดสูงๆไป ใครที่ไม่เก่งก็สามารถแบบมีแรงเขาเรียกว่ามีไฟที่จะพัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวละครตัวเองให้เก่งขึ้น เพื่อจะมาสู้ทุกคน โอ้ ผมคิดว่านะ Toilet Tower Defense เนี่ยดูเดือดแน่นอน <laughs> น่าสนใจจริงๆ เดี๋ยวผมรอติดตามเลย หวังว่าจะกลับมาคึกคืน เพราะว่าผมต้องการโชว์ ultimate ของผมและ ultimate ที่แรงที่สุดในเกมนี้ โอ้ยบูดเหลือเกินตัวนี้ <laughs> ตอนนี้คือไม่เก่งแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีแรงเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวผมจะหาวิธีโหดที่สุดที่ผมจะสู้ได้แล้วก็ไปเล่นกัน อาจจะมีการเล่นกับคนดูด้วยนะท่านผู้ชม ติดตามรอได้เลยนะฮะ คนที่กดติดตามผมเอาไว้นะ มีโอกาสมีกิจกรรมมาเล่นด้วยกันนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากด้วยนะ <laughs> เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะ ประมาณนี้ฮะสำหรับเจ้า Endless Mode ไม่ใช่สำหรับเจ้า PVP Mode นะฮะที่กำลังจะเข้ามา มีเรื่องไหนที่ผมยังไม่พูดบ้าง อ๋อใช่อีกเรื่องหนึ่งเจ้าแฮกเกอร์ โอ้โหอันนี้หนักแน่นอน ห้ามใช้กันนะฮะ ไม่งั้นเขาจะแบนแบบว่าแบนไม่ให้เข้าเลยนะฮะท่านผู้ชม ซึ่งเผลอๆเนี่ยอาจจะแบน IP คอมไปเลยก็ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นใครที่แบบกำลังแฮกเกอร์อยู่นี้อย่าทำนะฮะ ไม่งั้นเกมคุณ ไม่ว่าจะเข้ารหัสไหนก็ตามเนี่ย โดนแฮกคอมไปแล้วเนี่ย ไม่สามารถเล่นได้อีกแล้วนะ ต้องซื้อคอมใหม่นะ <laughs> คุณอีวานแฮกโหดมากครับรอบนี้ เพราะฉะนั้นอย่าแฮกกันเลยเนาะ เล่นสนุกสนุกกันดีกว่า ไม่งั้นเกมมันจะไม่สนุกเอาเนาะ เป็นเกมฟาร์มอ่ะประมาณนี้ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ก่อนจะไปก็ฝากร้าน Bew PaKorn แล้วกันเนาะ ร้านของคุณ Bew PaKorn นะฮะ มีตัวละครโหดๆอีกมากมาย ราคาถูกและปลอดภัย1,000,000%เนาะ ส่งไว แล้วก็ทุกอย่างดีหมดนะท่านผู้ชม รับประกันโดยผมเลยนะฮะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปแวะดูกันได้นะใต้คลิปผมเองนะฮะ ร้านคุณ Bew PaKorn นะครับผม อ่ะ น่าจะประมาณนี้ท่านผู้ชม น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ งั้นเดี๋ยวเอาไว้เจอกันอีกทีนึง PVP เลยแล้วกันท่านผู้ชม หวังว่าท่านผู้ชมจะอัปเกรดตัวละครแล้วมาสู้กับผมได้นะ <laughs> เอาไว้เจอกันตอนนั้นแล้วกัน เดี๋ยวเรามาปั่น rank กันฮะ ในเกม Roblox เนี่ยนะ <laughs> น่าสนใจดีจริงๆ เพราะว่าไม่เคยมีสิใช่ไหมไม่เคยมีระบบแบบนี้ในเกมอื่นๆ ปั่น rank แล้วก็เล่น rank นี่แบบเล่นยาวๆเนาะอาจจะยังไม่เคยมีหรือมีแต่ว่าผมไม่เห็นไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้า PVP Mode คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ฝากไว้แล้วกันสำหรับ PVP หวังว่าทุกคนจะเก่งขึ้นแบบมหาศาล <laughs> ผมรออยู่